ตอนนี้ เดี๋ยวมัน มาบรรลุสิ ไปเอาเป้าที่เขาไปเอา
ไปเอาน้ำบักมันจะไปเฮ็ดงานนี่แหละ โทษน้ำ หนูจะไปทำงานไม่ใช่เหรอจ๊ะ คิดถึงยายบีไหม คอยก็ได้ปิ้งโค้งกัน มาให้หลานกับผัดหมี่
ลูกชิ้น
กับลูกชิ้น
เอาอันนี้ไปให้นี่ นี่ไปนี่ร้านมันดองเด้อ
อิหยัง
ที่ว่าคือ
โอ้
มึงกินมันเลย
เอาอันที่เอาไปอันจันทร์หันนะ
ต้องพูดแม่ตาจันเลยนะ เอาไปไว้ขอนแก่น ไว้ขอนแก่นถุงนึง
เอาทางพุ่นบ่อึดปูติ ปูหยัง
เอาปูทะเลไหม
โอ้
ปูทะเลเนาะ ไปฮอดได้แล้วไปดอง ดองใส่น้ำปลา
โอ้ย โอ้ย มันไม่ถูกที่ความ
ดองแล้วออกมาใส่อันนี้
ไม่ถูกที่ความ
นั่นไว้
เออ นั่นถูกที่ความ
กินธรรมดา
มันสิถูกกันนี่
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวนะหมด
เพิ่นน่ะ เพิ่นยาก ข่อยบ่เป็นตามาดียาก ยามแต่งหยังให้เฮา ทุกครับ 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 ทุกจ้าก่อนเร็ว ไหน ไหน เอามืออะไรน่ะ อะไร มาย่าดูหน่อย มือโดนอะไรน่ะ เร็ว โอ้ย เหม็น <laughs> โอ้ย เหม็น เหม็นหยังบ่นี่ เหม็นอะไร ใส่ ใส่ลูกใส่ ยุ้ย
ลูกคนนี้มันสิคักกว่า
ออกแล้ว
เออ ค่อยจับ
ไอบี
อร่อยไหม
ไม่ดี
อร่อยไหม
อร่อย
กินอะไร เอา เอา
แล้วย่า
จะกลับ
มา ขอบคุณค่ะ
โอ้ เขาอยู่ไส
ยายบีบ่ได้มาน้ำ ยายบีอยู่ขอนแก่น ยายบีให้อยู่บ้านขอนแก่น คือเบาแท้พี่น้อง อ้อย อันนี้ข่อยอยู่นี่ก็ไปใส่เมิดเนี่ย เบาเลยเนี่ย แต่เลยรู้มาจมขึ้น
เนี่ยได้ยายหนู
ยายหนู
ปุ๋ยซื้อๆ ได้นี่
ครับ เอาขึ้นนะ
ปุ๋ยสิแม่นอนนำอยู่
ให้เราอันนั้น
อันแล้วสิเขาเมียบ่มื้อนี้ยังบ่ได้มา
เขาเมีย
เจ้าจะไปส่งเราเหรอ เจ้าสิ
บัดสิ เออ ก็สิเขาเมีย
เออ ก็สิไปส่ง
ก็สิไปส่งเจ้าแล้วก็สิเขาเมียในบ้าน
แล้วก็สิไปฮับแม่เขาอยู่สนาม
ย่าไปแล้วลูก ย่ากลับแล้ว ย่ามาเอาปุ๋ย
ย่าไปก่อนนะ
ไปใส่ข้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายย่า
บ๊ายบาย เออ ด้วยสายตาย่า
ท่านได้ดมก็เพียอยู่
ดมสองคนย่าดมสองคนย่าเขารู้อยู่ว่าดมสองคนย่าใช่ใช่เอามาฝืเอาหุ่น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  เสลียง
อยู่ว่าไงคันไม่ไปดูเอาอยู่ว่านี่
ไปกลับแล้วบ๊ายบายไปแล้ว
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีคุณย่าก่อนลูกสวัสดีคุณย่าก่อนน้องพลอยน้องเพชรสวัสดีค่ะ
ยาย สวยจังเลยกินหยัง
กิน ปีโป้
ไปเมื่อไรก็หอบตายแต่เราไม่ยังเตียนไปบ้าง
หอบลงไปก็สองมือ
คอยเอาไปขอนแก่นมือนั่นหลายเติบอยู่บักม่วง
น้อง
คอย
ไปเอา
สิใช้ไปขอยก็ลืมแต่คอยไปขอยก็ลืม
โคนไปหันเขาว่าใส่เขาเกียง ห้าลูกไป
เออ
ไปกองก็ผมไม่เหี่ยวหรอก
ใครจะไปกับย่าคนหนึ่ง ไปกับย่าไหม
บ่เอา
พ่อย่าไม่เอาแล้ว
<laughs>
<laughs> ย่ายอม ย่ายอม
ย่ายอมแล้วย่ายอมแล้ว
ย่ายอม ย่ายอม
วายไปกินต้องท่านเฮียหรอก ไปแล้ว
อะไรคนหนึ่ง
คนนึงญี่ปุ่น
เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละ
ตาเย่อยู่นี่แหละตาเย่ถามหาตาเย่บายบายย่ากันบายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยบายบาย บายบาย <laughs> บายบาย ไอ้ท็อปขับรถนี่เป็นน้องครูเมครูเมเป็นที่เป็นเมียหมอแจ็คกันไหมพี่น้อง <laughs> จะได้ยังมาได้อยู่น้ำกัดมั้งเนี่ย มาเอาปุ๋ย สั่งปุ๋ยไว้ให้แล้ว ของดีนะ ของดีไม่หน่อยนะ
ไปไหม เราไปตอนไหนนี่บ่ายโมงเนี่ย
บ่ายได้ยัง
เที่ยง5 นาที
ไป โอเคได้ยายไปเก็บของตากผ้าให้เสร็จก่อนมา
ตาจะมาเก็บเข้า พรุ่งนี้ตาเราจะมา
พูดนะเผื่อฝนตกเก้าอี้พ่อ กียอกียอกียอกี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 ยอกีกียอไม่เอามั้ง
กินเมื่อทุละสี่อันสามอันสี่อันเอา
เดินทางปลอดภัยค่ะย่า
มันเป็นท้องเขา
ค่ะ นี่ก็จะอยู่กับทวดนะคะทีนี้
ก็กินเมื่อสามอันแล้ว เอาไปล้างกันเนี่ยแกน
ฮะ
เอาไปล้างกัน
อะไรล่าง
เอาถ้วยเอาช้างนี่เราไปล้าง
ลูกว่าไรเลยก็นี่แม่ มา เอาเสียเสียเสีย
ลูกไปยัง
เสียเสีย
ลูกไปกับข้านไปเนาะ
ไปกับข้ามไปโอ้ไปว่าได้อีหลีพี่น้องเอ้ย